ค่ะนักเรียนเดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนกันเนาะเรื่องการวัดการกระจายของข้อมูลนะคะ ซึ่งเป็นเนื้อหาของม.หก ภาคเรียนที่สองเนาะอ่ะเปิดชีตได้เลย การวัดการกระจายของเรานะคะ ก็จะมีอยู่สองรูปแบบนะคะสองวิธีเนาะอ่ะมาดูว่ามีอะไรบ้างหนึ่งก็คือเป็นการวัดการกระจายสัมบูรณ์หรือ absolute variable นั่นเอง อันนี้เป็นการวัดการกระจายก็คือข้อมูลมีแค่ชุดเดียวนะคะ เรียกว่าการวัดการกระจายสัมบูรณ์เนาะ เพื่อที่จะทราบว่าข้อมูลนั้นน่ะแต่ละค่าเนี่ยมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะอ่ะลองดูนะคะ มีอยู่สี่แบบเนาะ ตัวแรกก็คือพิสัย ตัวนี้จะง่ายสุดเลย พิสัยหรือเลนส์นั่นเอง ได้แก่การวัดการกระจายของข้อมูลที่ใช้ผลต่างระหว่างค่าสูงสุดกับต่ำสุดแค่นั้นเองนะคะอ่ะมาดูเนาะ พิสัยถ้าเป็นข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่นะ คือให้มาเป็นตัวตัวเลย ห้า สี่ สาม สอง ว่าไปเนาะ เรียกว่าไม่ได้แจกแจงความถี่นะคะ ให้นักเรียนไปดูว่า เอ้ย ค่ามากสุดเป็นเท่าไหร่ เราใช้สัญลักษณ์ว่า x max เนาะ แล้วก็ค่าน้อยสุดเป็นเท่าไหร่ สัญลักษณ์ก็คือ x min max ก็คือค่าสูงสุดนั่นเอง แล้วก็ min ก็คือค่าต่ำสุด จับลบกันจบเลยค่ะ โอเคเนาะ อ่า อย่างเช่นในตัวอย่างนะคะอ่าลองดูเนาะ ตัวอย่างที่หนึ่ง ข้อกอไก่ มีข้อมูลดังนี้ เรามีหน้าที่ดูว่า เฮ้ย ตัวเลขที่น้อยที่สุดคือเลขอะไร มากที่สุดคือเลขอะไร แค่นั้นเองค่ะ เราก็จับมาลบกัน เราก็ตอบได้เลยเนาะ ต่อไป ข้อมูลที่แจกแจงความถี่ ก็คือข้อมูลที่เป็นตารางนั่นเองนะคะ เวลาหาพิสัย ให้นักเรียนใช้ขอบบนของอันธภาคชั้นสูงสุด ลบด้วยขอบล่างของอันธภาคชั้นต่ำสุด อ่าลองดู ก็มีข้อมูลมาให้เป็นตารางแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาหาพิสัยจำเลยให้เอามากลบน้อย แต่ถ้าเป็นตารางเราจะไม่สามารถใช้ เจ็ดสิบสี่ แล้วมาลบด้วย หกสิบ ได้นะคะ ไม่ได้นะ นักเรียนจะต้องใช้ขอบเนาะ ขอบบนของตัวที่คะแนนเยอะก็คือตรงนี้ค่ะ เวลาเราหาขอบบนนั่นหมายความว่าเราจะต้องเอาตัวเลขตรงนี้แล้วบวกเข้าไปด้วย ศูนย์จุดห้า ถูกไหมคะ ก็จะได้เป็น เจ็ดสิบสี่จุดห้า เนาะ แล้วลบด้วยตัวที่น้อย เห็นไหมคะ ชั้นที่คะแนนน้อย แต่เราจะใช้ตัว หกสิบ ไม่ได้ เราจะต้องใช้ขอบล่าง ซึ่งขอบล่างก็คือเอา หกสิบ ตั้ง เราลบด้วย ศูนย์จุดห้า นั่นเอง ก็จะได้คำตอบตรงนี้ออกมาเนาะ อ่ะ โอเค มาดูข้อสังเกตเกี่ยวกับพิสัยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่เราต้องรู้เอ่อสำหรับพิสัยตัวนี้จะคำนวณง่ายนะคะ แล้วก็เร็วเหมาะกับข้อมูลที่มีค่าใกล้ๆกันเนาะ มีค่าใกล้เคียงกันไม่ได้ห่างมากนะ ต่อไปข้อมูลที่มีบางค่าต่ำหรือว่าสูงเกินไป อันเนี้ยไม่เหมาะนะที่จะใช้พิสัย ข้อสาม ข้อมูลแจกแจงความถี่ชนิดปลายเปิดใช้พิสัยไม่ได้ อย่างเช่น อย่างเช่น สมมุติว่าอันธภาคชั้นสุดท้ายตรงนี้ค่ะ อู้ใหญ่ อ่ะเซตสุดท้ายตรงนี้เนาะ ตั้งแต่ เจ็ดสิบสอง แล้วเขาใช้คำว่าขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะลูก ใช้คำว่าขึ้นไปแบบเนี้ย เราไม่นิยมจะหา เราไม่สามารถหาพิสัยได้เนาะ ตรงนี้นะคะ ควรไปใช้การกระจายตัวอื่นนะคะ สี่ ข้อมูลทั้งหมดนำมาคำนวณเพียงสองค่าเท่านั้นเนาะ เพราะฉะนั้นค่าที่ได้ออกมาเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะหยาบไปนิดนึงนะคะ ไม่เหมาะที่จะเอาไปใช้ในคณิตศาสตร์ชั้นสูงนั่นเอง โอเค ตัวต่อไปนะคะคือ ไอ คิว อาร์ อะไรคือ ไอ คิว อาร์ พิสัยระหว่าง ควอไทล์นั่นเอง ตัวนี้หายังไง ตัวนี้คือให้เอา ควอไทล์ที่สามตั้งแล้วลบด้วย ควอไทล์ที่หนึ่ง ซึ่งเราเรียนแล้วเนาะ คิว สาม กับ คิว หนึ่ง นะคะ ไม่ว่าข้อมูลจะแจกแจงความถี่หรือว่าไม่แจกแจงความถี่เนาะ เราก็จะใช้แบบนี้ได้เลยนะคะ ก็คือ คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง นั่นเอง อ่า ตรงนี้ไปลองทำนะ ลองทำเองสำหรับข้อมูลที่แจกแจงความถี่อยู่ในรูปของอนุภาคชั้นเป็นตารางก็หาเหมือนเดิมนะคะ หาเหมือนเดิมเนาะ ต่อไปตัวที่สาม ตัวนี้ค่อนข้างสำคัญ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ หรือใช้คำว่า เอส ดี ก็ได้ Standard Deviation อ่า ลองดูถ้าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยค่ะ มาจากประชากรก็คือทุกๆ ทุกๆ ทุกๆสิ่งที่เราสนใจอะค่ะ มาจากประชากรเนาะ จะเรียกว่าประชากรนั่นเองเอ่อ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้ลูก ก็คือ ซิกมา อ่านว่า ซิกมา นะ แต่ถ้าเป็นข้อมูลที่เอามาจากกลุ่มตัวอย่าง ส่วนเบี่ยงเบนของเราจะใช้ เอส ดี หรือใช้ S เฉยๆก็ได้นะคะ ได้แก่การวัดการกระจายของข้อมูล โดยใช้ค่ารากที่สองของส่วนเฉลี่ยของกำลังสองของส่วนเบี่ยงเบนจากค่าเฉลี่ยเลขคณิต งงไหม อ่ะ ลองมาดูนะคะ สำหรับข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่เนาะ หรือ ungrouped data ถ้าเป็นข้อมูลที่มาจากกลุ่มตัวอย่าง อ่า สูตรจะเป็นแบบนี้ square root ข้างในคืออะไร sum หรือ sigma หรือ summation ของเอา xi ก็คือข้อมูลแต่ละตัวเนี่ยค่ะ ลบด้วย x bar แสดงว่าในข้อมูลชุดนั้นเราจะต้องหา x bar เก็บไว้ก่อนเนาะ เก็บได้แล้วปุ๊บ เอาข้อมูลแต่ละตัวลบด้วย x bar ลบได้เท่าไหร่ให้เรายกกำลังสอง เก็บไว้ค่ะ สมมุติมีห้าตัว เราก็จะมีวงเล็บแบบเนี้ยทั้งหมดอยู่ห้าก้อนนะ นักเรียนยกกำลังสองให้เรียบร้อยนะคะ เราก็เอามาบวกกันทั้งหมดห้าก้อน เสร็จแล้วหารด้วย n ลบหนึ่ง n ก็คือจำนวนข้อมูลหรือตัวเลขที่เรามีในข้อนั้นนะคะ ถ้าเป็นประชากรเนาะ จะใช้ S หรือ เอส ดี นะคะ จะหารด้วย n ลบหนึ่ง ได้เท่าไหร่ให้นักเรียนถอด square root ออกมา อ่า อันนั้นเรียกว่าค่า เอส ดี หรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน แต่ถ้าข้อมูลของเรามาจากประชากร คือทุกหน่วยที่เราสนใจเลย สูตรจะคล้ายๆกันนะ อ่ะ ลองดูนะ เพียงแค่สัญลักษณ์แตกต่างเนาะ จาก เอส ดี ก็จะเปลี่ยนเป็น ซิกมา แบบนี้ เท่ากับ square root ของ sum xi xi ก็คือข้อมูลแต่ละตัวค่ะ ลบด้วยมิวก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนั่นเองของประชากรเนาะ ยกกำลังสองเหมือนเดิม ถ้าข้อมูลของเรามี ห้า ตัววงเล็บตรงเนี้ยทั้งหมดก็จะมีอยู่ ห้า วงเล็บ นักเรียนจับบวกกันแล้วหารด้วย n ค่ะ n ใหญ่กับ n เล็กต่างกันยังไง n ใหญ่ตรงนี้ก็คือจำนวนประชากรทั้งหมดที่เราสำรวจมาเนาะทั้งหมดเลยนะคะ แต่ถ้าเราใช้ n เล็กก็คือมาจากกลุ่มตัวอย่างนั่นเอง เช่น กลุ่มตัวอย่างของเรามี ห้า คนเงี้ยค่ะ n ก็เป็น ห้า แต่ถ้าเป็น n ใหญ่เงี้ย ส่วนใหญ่ประชากรมันจะค่อนข้างเยอะเนาะ ห้าร้อย อะไรเงี้ย เขาก็จะใช้ใช้ เครื่องคำนวณนะคะ ใช้โปรแกรมในการคำนวณข้อมูลทางสถิติพวกนี้เนาะ อ่ะ หรือ มีสองสูตร จากข้างบนนะ หรือจะใช้สูตรล่างก็ได้ ก็คือให้เราไปหา sum x กำลังสอง เอาข้อมูลแต่ละตัวลูกมายกกำลังสองแล้วบวกกันเก็บไว้ เสร็จแล้วเราก็ไปหา x bar มาได้เท่าไหร่ ให้เอา x bar ค่ะ ยกกำลังสองแล้วคูณอยู่กับ n n คือจำนวนข้อมูลเนาะ หารด้วย n ลบหนึ่งก็จะได้ค่า เอส ดี ออกมาเหมือนกัน หรือถ้าเป็นสำหรับประชากรอีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ square root sigma ของ xi กำลังสอง เอาข้อมูลแต่ละตัวยกกำลังสองนะลูก แล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดหรือ n ใหญ่นั่นเอง และแล้วลบด้วยค่าเฉลี่ยเลขคณิต ยกกำลังสอง ตัวนี้คือถ้าเรารู้ เอ่อ รู้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนาะ และข้อมูลในแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นตัวเลขเยอะๆอะค่ะ เราไม่ต้องมาลบทีละตัวทีละตัว เราสามารถยกกำลังสองไปได้เลย แล้วมาซัมหาร n แล้วค่อยลบมิวทีเดียว ในกรณีที่มิวหรือค่าเฉลี่ยเลขคณิตมัน มันไม่ได้เป็นจำนวนเต็มอะค่ะ เวลาคำนวณเนาะ มันจะกดเครื่องคิดเลขอะไรเงี้ย มันจะ แลดูเยอะและยากนิดหนึ่งนะ อ่ะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างแล้วกันเนาะ ตัวอย่างตัวนี้ อ่ะ เช่น แดงมี อายุ หก ปี นิดกับหน่อยเป็นคู่แฝดนะคะ ต่างมีอายุ สาม ปี บิดามีอายุ สามสิบห้า มารดามีอายุ ยี่สิบแปด จงหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของอายุของคนในครอบครัวนี้ อ่ะ มาดู ก็มีนิดเนาะ หก นะคะ แล้วก็แฝดใช่ไหม แฝดอีก สาม สาม แล้วก็มีแม่ เอ่อ มีพ่อ มีแม่ สามสิบห้า แล้วก็ ยี่สิบแปด รวมแล้วบ้านนี้มีอยู่ทั้งหมด ห้า คน ห้า คน เพราะฉะนั้นเราก็มาหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตก่อน ค่าเฉลี่ยก็คือจับทุกตัวนี้เนาะ มาบวกกันนะคะ แล้วหารด้วย n เนาะ ก็คือ ห้า อ่ะ หก บวก สาม บวก สาม เป็น สิบสอง ยี่สิบแปด บวกกับ สิบสอง ได้เป็น สี่สิบ ใช่ไหม บวกอีก สามสิบห้า ก็จะได้เป็น เจ็ดสิบห้า อ่ะ ตัวเศษได้ เจ็ดสิบห้า ตัวส่วนได้ ห้า หารกันค่ะ ห้า หนึ่ง ห้า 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 ยี่สิบห้า อ่ะ ได้แล้ว แสดงว่า x bar ของเราคือ ยี่สิบห้า เสร็จแล้วให้นักเรียนนะคะ ดูนะ สังเกตตรงสูตรนี้นะ xi ลบ x bar อะไรคือ xi ตรงนี้ค่ะ นี่คือ x ตัวที่หนึ่ง x ตัวที่สอง x ตัวที่สาม x ตัวที่สี่ i คือตัวที่นั่นเองลูก เนาะ อ่ะ เริ่มค่ะ ให้นักเรียนเอา หก ค่ะ เอา หก ไปลบกับ สิบห้า ได้เท่าไหร่เอ่ย หก ลบ สิบห้า หกลบสิบห้าติดลบไหม หกลบสิบห้าได้ลบเก้าใช่ไหมคะ ตรงนี้เนาะ อ่ะ ตัวแรกเดี๋ยวครูจะเขียน ได้ลบเก้า แต่อย่าลืมว่ามันยกกำลังสองใช่ไหมคะ ซึ่งลบเก้ากำลังสองมันก็คือเก้ายกกำลังสองนั่นแหละ ตัวเดียวกัน ต่อไปเอาสามตั้งค่ะ แล้วลบด้วยสิบห้าก็ได้เป็นลบสิบสองยกกำลังสอง ซึ่งถ้ากำลังสองอะค่ะ เท่ากับว่าตรงฐานตรงเนี้ย ที่มันเคยเป็นลบอะเราก็ใส่เป็นบวกไปได้เลยเนาะ อ่า ของคู่แฝดนะคะ เหมือนกัน ต่อไป เอาของพ่อบ้าง สามสิบห้า มาลบสิบห้าค่ะ สามสิบห้าลบสิบห้าเหลือยี่สิบ ก็ได้เป็นยี่สิบยกกำลังสอง ต่อไปอายุแม่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดลบสิบห้า ก็จะเหลือสิบสาม อ่ะ ยกกำลังสอง เสร็จแล้วนักเรียนก็จับกำลังสองให้เรียบร้อยเนาะ เก้า เก้า ได้แปดสิบเอ็ดนะคะ สิบสอง ยกกำลังสอง ก็คือ สิบสอง คูณ สิบสอง ได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พอดีเป็นแฝดก็เลยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เหมือนกัน ต่อไป ยี่สิบ ยกกำลังสอง อันนี้ง่ายเลย สอง ยกกำลังสอง ได้สี่ค่ะ ต่อไป ศูนย์ มันยกกำลังสองเนาะ เพราะฉะนั้นต้องใส่ศูนย์ สองตัวตรงนี้นะคะ สิบสาม คูณ สิบสาม ได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เนาะ ใครที่ยกกำลังแม่นนะคะ ตัวเลขตัวนี้ก็จะหามาได้เลยเนาะ ก็จะไว เสร็จแล้วซัมค่ะ เอาทุกตัวนี้มารวมกันก็จะได้ เก้าร้อยสามสิบแปด ได้แล้ว เราจะได้ตัวเลขข้างบนตรงนี้แล้วว่ามันคือ เก้าร้อยสามสิบแปด หารด้วย n ลบหนึ่ง เราแทน n ตรงนี้ด้วยเลข ห้า ห้าลบหนึ่ง ก็เลยได้เป็น สี่ เนาะ เก้าร้อยสามสิบแปด หาร สี่ ได้ square root เท่านี้ ซึ่งอยู่ในห้องสอบ ถ้ามันถอดไม่ได้นะคะ นักเรียน นักเรียนก็ตอบติดแบบนี้ไปเลย แต่ถ้ามันถอดได้ เช่น หามาได้ปุ๊บ รู้สี่อย่างเงี้ยค่ะ นักเรียนจะต้องตอบสองให้ครูนะคะ โอเคเนาะ อ่า โอเค เพราะฉะนั้น อันนี้หลังของเราก็จะตอบ คือเขาไปกดเครื่องคิดเลขมา square root สองร้อยสามสิบสี่จุดห้า ก็ประมาณ สิบห้าจุดสามหนึ่ง ก็หรือประมาณ สิบห้า ปีนั่นเอง โอเค เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้เขาเขาพิสูจน์ เขาทำให้ดูว่า ไม่ว่าเราจะใช้สูตรไหนในการคำนวณเนาะ คำตอบก็เท่ากัน นักเรียนลองไปดูนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวต่อคลิปถัดไปก็คือเราลองมาดู เราลองมาดูในชีตกันละกันนะคะ